สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับเมื่อพวกเขาเห็นสามย่านนะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกรุณาเปิดเสียงให้ดังๆเพื่ออรรถรสในการรับฟังถ้าเปิดเสียงเบาปาดผ่านไปเถอะเสียของ <laughs> ความคิดเห็นที่หนึ่งอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพไปที่นั่นเมื่อห้าปีที่แล้วทำไมชาวเวียดนามไม่รู้เอ๊ะอันนี้มันเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับตามความเข้าใจของแอดมินนะครับสี่ปีได้หรือยังแอดมินแอดมินไม่แน่ใจนะครับ <laughs> โอ้ยแอดมึงรู้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ยคิดว่าถ้ามาห้าปีหรือก่อนหน้านั้นน่าจะไม่มีนะครับกำลังก่อสร้างอยู่แอดมินว่าขอรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินก็ได้นะครับมโนเองไม่ค่อยดีครับ <laughs> เอาเหมือนเดิมรู้กันความคิดเห็นที่สอง เอ็ม อาร์ ที สร้างขึ้นเมื่อไหร่ทำไมคนเวียดนามไม่รู้จักใช่ทุนจีนหรือไม่โอ้โหคุณน้ำตาจะไหลมึงรู้จักเหี้ยอะไรพวกเนี้ยโอ้โหเหมือนแอดมินเลยนะไอ้เพื่อนเหงียนเนี่ย <laughs> งงกับมันมากเลยครับโง่จำไม่ได้หรอกแม่งนานเกินความคิดเห็นที่สาม thailand เมืองแห่งวัดสีทองฉันอยากไปไหว้พระสักครั้งก็ยินดีต้อนรับเพื่อนเหงียนนะครับทุกคนเลยนะครับคนไทยทั้งประเทศยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเวียดนามนะครับอันนี้มาได้เลยนะครับมาไหว้พระมีวัดเยอะมากโอ้โหมากจนจำไม่ได้แอดมินจำไม่ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้เหมือนเดิมนะครับโอ้โหกูกูจะพูดทำไมให้เข้าตัวเองอยู่วะเนี่ย <laughs> ประยุทธ์ความคิดเห็นที่สี่กรุงเทพสะอาดเกินไปฉันอยากอยู่ในกรุงเทพความคิดเห็นที่ห้าเป็นเรื่องยากที่เวียดนามจะชนะไทยแลนด์ในเวลาอันสั้นมันจะชนะทำไมวะไม่ได้สู้กันซะหน่อยเพื่อนเหงียน <laughs> แอดมินงงกับคอมเมนต์นี้มากเลยคืออะไรความคิดเขาความคิดเห็นที่หกมาตอบกลับความคิดเห็นที่ห้าเวียดนามได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะทำได้ยกตัวอย่างเช่นการขับไล่ฝรั่งเศสการชนะสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนามสิ่งเหล่านี้ยากกว่าการชนะไทยแลนด์ถัดจากนี้เวียดนามจะเป็นมหาอำนาจที่สุดในโลก <laughs> โอ้โหแน่นอนจริงๆครับแหมไม่มีอะไรครับแหมฟังแล้วมันชื่นใจครับคอมเมนต์อย่างเงี้ยอันนี้คอมเมนต์เพื่อนเหงียนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแหมเพื่อนๆรอคอยครับคอมเมนต์แบบนี้ใครๆก็ชอบฟังครับ <laughs> ฟังแล้วมันมีความสุขครับ <laughs> ความคิดเห็นที่เจ็ดทำไมแอดมินไม่นำเสนอฮานอยที่เป็นเมืองหลวงของเวียดนามตามความคิดของฉันฮานอยสวยกว่ากรุงเทพ <laughs> แหม ไม่มีอะไรครับขำเฉยๆแอดมินเป็นคนขำง่ายครับเพื่อนๆ ความคิดเห็นที่แปดมาตอบกลับความคิดเห็นที่เจ็ดตามความคิดของฉันควรนำเสนอไส้ง่อนมากกว่าเพราะไส้ง่อนคือไข่มุกแห่งตะวันออกไกล <laughs> แหมเปล่าเปล่าครับเพื่อนๆไม่มีอะไรครับแหมแอดมินวันนี้มีความสุขครับ ความจริงไส้งอนนะครับอดีตเขาสวยมากเลยนะครับแอดมินเคยไปดูนะครับต้องยอมรับนะครับถ้าเกิดเขาไม่มีเหตุอะไรนะครับเขาน่าจะโอ้โหเราคงจะตามเขาอะครับน่าจะแนงแซงสิงคโปร์เป็นเกาหลีใต้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่เก้า thailand มีเพียงการท่องเที่ยวสำหรับเทคโนโลยีเวียดนามทำได้ดีกว่าคนไทยส่วนใหญ่เปรียบเทียบเวียดนามแต่พวกเขาพ่ายแพ้เวียดนาม <laughs> เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะอันเนี้ยคอมเมนต์สามย่านนะครับนี่กูมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย <laughs> ประยุทธ์งงมากเลยเดี๋ยวยังไม่ได้สามย่านเลยมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยเพิ่งจะนึกขึ้นได้นะแอดมินงงมากความคิดเห็นที่สิบมาตอบกลับความคิดเห็นที่เก้าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบริษัทเทคโนโลยีของเวียดนามกำลังพัฒนาอย่างมากถัดจากนี้ไม่นานเวียดนามจะเทียบเท่าเกาหลีใต้ <laughs> สามย่านกูเละเป็นโจ๊กวันนี้ <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลถ้าเป็นยังไงก็แอดมินขออภัยด้วยเพื่อนๆอาจจะนำเสนอไม่ถูกใจเพื่อนเหงียนครับ <laughs> สวยเกินไปละมั้งไปยู ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดข้อดีคือเวียดนามสวยงามมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆถึงไม่รวยแต่ก็ไม่อดอยาก <laughs> ไม่มีอะไรเพื่อนจิ้งจกมึงจะ <laughs> โอ้โหสภาพแวดล้อมกูโอ้ประยุทธ์ยังอ่านไม่จบเลยความคิดเห็นที่สิบสองมาตอบกลับความคิดเห็นที่สิบเอ็ดคนไทยส่วนใหญ่อิจฉาเวียดนามเพราะพวกเราไม่อดอยากค่าครองชีพไทยแลนด์สูงกว่าเวียดนามเพื่อนชาวไทยยังคงดิ้นรนสรุปได้ว่าเวียดนามไม่ทันสมัยเท่าไทยแลนด์ยังดีกว่าไทยแลนด์มาก <laughs> โอ้โหไปกันใหญ่แล้วก็เพื่อนๆสามย่านกูเละเป็นโจ๊ก <laughs> ความคิดเห็นที่สิบสามฉันชอบรถญี่ปุ่นเพื่อนชาวไทยรวยมีเงินซื้อรถคนเวียดนามได้แต่เพ้อฝันอ้าวคนเวียดนามมันก็มีเงินซื้อรถไม่ใช่เหรอครับ <laughs> กูงงมากเลยกับคอมเมนต์เนี่ย <laughs> มันหมายถึงอะไรวะความคิดเห็นที่สิบสี่กรุงเทพมีรถเต็มถนนคนไทยรวยมากกว่าพวกเราความคิดเห็นที่สิบห้าในแง่จิตสำนึกคนเวียดนามยังห่างไกลคนไทยกรุงเทพสะอาดเกินไปความคิดเห็นที่สิบหกเวียดนามเกิดช้าเกินไปตามกรุงเทพไม่ทันกรุงเทพทันสมัยเกินไปฉันยอมรับความคิดเห็นที่สิบเจ็ดมาตอบกลับความคิดเห็นที่สิบหกเวียดนามไม่ใช่ประเทศที่เกิดช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคสงครามนำไปสู่ความตายความยากจนในอนาคตดินแดนของเราเหมาะสมกว่ายิ่งใหญ่กว่าเวียดนามจะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> โอ้โหแน่นอนครับเพื่อนๆแหมแอดมินประทับใจครับ ความคิดเห็นที่ สิบแปด thailand นำหน้าเวียดนามอยู่ ห้าสิบ ปี เหลือเวลาอีก ห้าสิบ ปีก่อนที่จะเป็นเหมือนไทยแลนด์ในตอนนี้ ความคิดเห็นที่ สิบเก้า ตามความคิดของฉัน คนเวียดนามรุ่นหลัง ยิ่งสวย ยิ่งฉลาด ไทยแลนด์มีแต่คนแก่ คนไทยส่วนใหญ่อิจฉาเวียดนาม ที่เราเก่งและดีกว่า แหม อ้าวอิจฉาก็ได้ว่าไม่รู้อิจฉาเรื่องอะไรฮะอิจฉาก็อิจฉาโอ้โหความคิดเห็นที่ ยี่สิบ หากคุณเปรียบเทียบโครงสร้างพื้นฐานไส้ง่อนกับกรุงเทพไส้ง่อนยังไงก็แพ้ เฮ้ยอันนี้เราไม่ได้ไปเปรียบเทียบนะครับพอดีไปเชิญเข้ามาท่องเที่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับไม่เอาอะไรไปเทียบนะครับ <laughs> งงความคิดเห็นที่ ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพทันสมัยเกินไปดีกว่าสิงคโปร์เทียบเท่าญี่ปุ่นโอ้อันนี้ก็เวอร์เกินแหม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสอง อาจใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีในการติดตามพวกเขา ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฟังเพื่อความสนุกฟังเพื่อความเพลิดเพลินฟังเพื่อความเมตตานะครับอย่าไปโกรธอย่าไปแค้นอย่าไปเครียดนะครับจริงเท็จเราอยู่แก่รู้อยู่แก่ใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาฟังใหม่นะครับสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆของพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับส่วนคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแอดมินมาตอบให้นะครับขอนอนก่อนโหง่วงมากเลยเนี่ยกินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละซองตัวกูละเกียดจริงๆเลยไอเพลงที่กูแต่งเนี่ย